ดีค่ะ
อันนี้อันน้ำแข็ง
สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
อ๋อ
เฮ็ดเมนูหยังอีกบัดนี้
พ่อ
เฮ็ดเมนูหยังอีกเจ๊
อ๋อ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านให้ยาย
อ๋อ
ยายกินไก่บ้านได้
ให้ยาย
กินเบิดละเดี๋ยวนี้
ให้ย่าพาให้ปู่พอง
กินเบิดละเดี๋ยวนี้ บอกกระล่ำยังเขียวเราเศร้าแล้ว
เออแล้วแล้วบ่คาร่ำดอกว่าแต่มีให้เรากินบ่อีพ่ออีแม่น่ะนะเออ
เราเศร้าเราเศร้าอันนี้แล้ว
กินง่าย กินง่ายอยู่ง่าย
เราเศร้าคาร่ำแล้ว
โดยเฉพาะปู่พองพ่อแม่พี่น้อง กินหยังก็กิน
ใจเอากระปุกน้ำตาลนี่ ใส่หน่อยๆดิ
นี่ลูกเขยเพิ่นนี่ไอเสื้อแดงลูกเขยเพิ่นน่ะเพิ่นนะเสื้อแขนยาวกันยังพันธปะอยู่
อะไร
อันนั้น อันนั้นนั่นพ่อน้องกินนั่นน่ะค่ะจักแม่นเพิ่นเฮ็ดอีหยังดอกอันนั้น
คน
มังนาวบ่เลยแม่นหยังเปลือกไข่ <laughs> เบิ่งเอาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครอบครัววิภา อยู่แบบเมาะๆแม่ๆเออมีหยังเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินไปพ่อแม่พี่น้อง
ก็จะต้มใส่เลยล่ะ
ฮะ
จะต้มใส่เลยล่ะ
เออทำไมอ่ะ
ไข่ที่บ่เปื่อย
มันแข็งไง
อืมมันจะแข็งไงเนี่ย
ยิ่งต้มยิ่งแข็ง
นะ
อ๋อ เอามาใส่โพโลบ่พี่มอน
ใช่
อ๋อ พี่มอนเพิ่นนั่น
ไข่
เพิ่นอันแกะเอาไข่ค่ะพ่อแม่พี่น้องไข่เข่ามาใส่โพโลค่ะนั่นนะคะ
ยิ่งยิ่งต้มนานมันก็ยิ่ง
เพิ่นกำลังล้างอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้เมนูย่างทำพอเดือนแล้วก็เอาไก่ไปลงเด้อลูก
อุ้ยเพิ่นมักแล้วล่ะเพิ่นน่ะ
เออต้องตักฟองก่อน
เบิ่งเอาค่ะคุณ เอฟ ซี เบิ่งเนี่ย
ว่าง
เพิ่นเป็นเชฟอีหลีเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเชฟ เฮ็ดกับข้าวนี่ก็ยกให้เลาแน่ๆคันแม่นเพิ่นมาเนี่ยโอ้ยฝากท้องนำเลยนี่ ขยันค่ะพ่อแม่พี่น้องขยัน สิเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
เราจะคั่วกบปะเนี่ยยังว่าจะได้จัดงานศพกบหรอเนี่ย
เอาคือบ่ คือบ่พักบ่ผ่อนแน่
กบก็ตายพักแล้วก็แล้วแล้วก็เน่าเลยบ้านนี่ฮันตอนนี้บ้านได้
โอ้โอ้
ดื่มต้องเฮ็ดก่อนก่อนกิน
โอ้ อ๋อเฮ็ดซะก่อนแม่นบ่
ต้องเฮ็ดก่อนสิกิน
อ๋อโอ้
สั่นเราบ่ได้กิน
เบิ่งโลดค่ะพ่อแม่พี่น้องฟังเอาโลดเนี่ยล่ะค่ะ ความจริงเนาะเออ
สั่นเราบ่ได้กิน
ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฟังเอาโลดแล้วว่าเฮ็ดก่อนว่าซั่น
ร้านไหนก็ไปเท่
เฮ็ดก่อนกินแล้วว่าว่าอืม
นี่ไง เขาเขาลำเศร้า
เฮ็ดแล้วแล้วก็จังกินแล้วว่า
สุภาพพาก็แต่
เออ
ยก ยกไอ้นู่นเลยเห็นไหมล่ะ นี่เราจะ
นี่ไม่เอามีดไหนทำนี่
อันนี้ไก่เด้อค่ะ เด้อเพิ่นสิต้มค่ะ
ลอกหนังไหม
อันนี้เพิ่นสับเรียบร้อยแล้ว
ต้องลอกแล้วไม่ต้อง
เดี๋ยวเดือดก่อนแล้วก็เอาไก่ใส่
อันนี้ อันนี้หม้อต้มไก่พ่อแม่พี่น้อง
ตายรู้กี่เนี่ย
กำลังใส่เครื่องปรุง โอ้ยผลึกผลือเครื่องปรุง
ถ้าตากแดดมัน
คนบ้านๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยมันแดดจัดเลยนะเนี่ยแดดแล้วเราไม่ทอดเนี่ย
กินง่ายอยู่ง่ายพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องอีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ
ไม่ต้องคลุกหรอคลุกเกลือเลยเหรอ
ตอนนี้กำลังพากันซอยกันทำกับข้าวยามมื้อเช้า
ตอน นี้เขาเขาแค่คลุกเกลือเฉย
มาดู เจ๊นะคะ เจ๊ เจ๊ถาวรกำลัง กำลังทำความสะอาดกบนะคะพ่อแม่พี่น้องกบ กบเราซื้อมาพ่อแม่พี่น้องโลเท่าไหร่ก็คือเจ๊
ห้าสิบบาท
โลละห้าสิบบาท เพิ่นซื้อมาอัน
โอ้ยตายสั่งบ่ทันได้ได้ค่าน้ำมันอยู่ตายสั่ง บ่ทันได้ค่าน้ำมันก็ตายค่าสั่ง
<laughs> เราบอกว่าเราซื้อมาจักโลก็เจจะซื้อมา
ยี่สิบโล
ยี่สิบโล ตายประมาณจักโลจะว่านั่น
ตายประมาณสิบ
ห่วย
โลเหรอ
เออพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งได้ค่ะกะละมังหนึงพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ
เด้อจัดงานศพกบซอยกันเด้อมื้อนี้
เออหั่นน่ะ มาค่ะคุณ เอฟ ซี เอ้ยมาเบิ่งเจถาวรเพิ่นกำลังพา พาอันพาอันเครื่องในเอาอัน ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะพาเครื่องในกบ เออมาจัดมาจัดงานศพแล้วว่าเออ
จัดงานศพกบเด้อมื้อนี้
<laughs> พุ่นน่ะ เบิ่งแม่เจ้า เราเป็นคนมันอีหลีได้แม่ใหญ่เนี่ยหั่นอืม
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
เนี่ยแค่นะ
เอาเร็วมาเร็วเถอะเดี๋ยวยังไม่อีกเอาให้จบว่ะ
ทอดกระเทียมพริกไทย
อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปแล้วก็
เดือดแล้วเอาเอามาใส่ ไม่เห็น
เดี๋ยวดูนะครับ
โทรศัพท์ใครวะ
เอาไว้ไก่ใส่ก่อน
โทรศัพท์เองอะ เราจะเอารับโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวมันเดือดดีก่อนนี้ยังไม่เดือด
ไก่ใส่ก่อนก่อน บอก
เออ
ตอนนี้ยังไม่เดือดเลยเหรอหม้อ
โทรศัพท์ใครวะ
ทอดทอดนั่นแน่นอนยายเนาะแห้งแห้งแห้งเนี่ยนะแซ่บเด้อวะ
อืม ตามมักตัวตามมักตัวนะ
อ่า เดี๋ยวมาดูหลานนะคะ ลูก ลูกป้าถาวรนะคะลูกป้าถาวรนะคะ
ยังตำหรอบ่บอกแล้วตำพริกไว้ซื้อตำพริกตำถั่วไว้ซื้อ
ก็จะตำถั่วนะคะตำถั่วของของน้ามีเครื่องเดียว
แล้วของใครอยู่เนี่ย
ของพ่อเปล่าของพ่อเปล่า
ต้องใส่ละ
ของน้ามีเครื่องเดียว
มันดังเหรอ
มาห้องหน้าหน้าว่าสันว่าแม่เฒ่าบ่หูจักบ่โอ้
เนี่ยเขาถามพ่ออ้วนยังอ่ะ
คนไทยก็เอิ้นน่ะ
อืม
คนไทยบ่คือคนลาว
อ๋อ
คนไทยบ่คือคนลาว
ห้องห้องคือจังงันนังซี่ห้องเฮาเนาะ
อืม
อืม
เป็นตอนเนี้ย
อืมห้องน้ำ เอาเลยเอาที่สบายใจเลยนะใจนะ ได้ยินอย่าบอกแม่เฒ่าบอก เอาที่สบายใจเลย <laughs>
ไม่มีใครโทรมา ยังไงมาปุ๊บเลย
โทรศัพท์ใครน้องจินโทรศัพท์ใครลูก
ฮัลโหล
ต้องจีนมันล่ะ
โอ้พุ่นน่ะฮัลโหลว่าสันว่าสาวเสือลาย
ใส่น้ำมันเพิ่ม
ไม่หล่น
เยอะว่ะ
ซีเอามักทั่วมัดโช เอฟ ซี นะซีเอ้ยตำทั่ว พ่อแม่พี่น้องกำลังงานร้านกำลังสิตำทั่วค่ะ
ว่า เขาว่าสิมาพร้อม
ทีถั่วนะคะถั่ว
สดสด
ถั่วสดๆเก็บมาใหม่ๆนะคะนี่นะคะกำละสิบบาทพ่อแม่พี่น้อง นะคะ ก็เมนูก็ต้มไก่แล้วก็ต้มเป็ดโพโล่เนาะค่ะเนาะป้าออนก็เว้าพิษเว้า
อ่าตำใส่มะกอก
ถือก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเอ้ยเบิ่งในคนนะมากอก
คนจะคุยด้วย
สิใส่ตำถั่ว
คนโทรมา
ไอ้ ว่า ฮัลโหล
โอ้ยก็บ้านกูบอกเนี่ย
บอกจังได๋เจ้าของเว้าเมื่อนั้นเจ้าของว่าสิมาพร้อมพออีนั่ง โอ้ เมาติ เจ้าของเว้ามือนั่นซุ่มสายกันน่ะถามอีซี่นี่ ซุ่มสายกันคุยกันมือนั่นว่านะว่าเออ
ว่าเจ้าสิเมื่อมือใดมือใดนะเจ้าโทรบอก
โอ้
บ่บอกจังไดเฮาก็ยังว่าเฮาสิมาประมาณสิ้นเดือน
วันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ายี่สิบหกเพราะว่าเฮามาช้าเดี๋ยวรถมันติด
นี่ก็ติดแล้วเมื่อวานนี่ติดหน้าดูเลย
มันเริ่มติดตั้งแต่มือเฮามาแล้วรถนั่น
ว่าสิเมื่อมือใดผมก็ลางานบ่ได้
เฮ้ย เจ้าของก็ว่าล่าพักร้อนได้เยอะแยะล่าหน้าล่าหลังโอ้กูจะว่างแต่น้องกูจะได้จับกบ
แต่เจ้าว่าตัวว่าสิเมื่อมือนี้มือนี้ข่อยก็สิลา
ตรงนี้ไง
เฮ้ยก็คำคุยกันแล้วซุ่มสายละมือนั่น
เออก็ไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
เอาบ่เป็นหยังหรอกเป็นหยังหรอกแต่สิเมื่อ
เออ
วันที่แปดเอ้ยยี่สิบเก้า
เออมาพร้อมพออีน้ำรถตอนนี้เฮาฮอดบ้านแล้ว
อืม
ให้ไปรับไหม
ฮัลโหล
เบิ่งแล้วเบิ่งยูทูบอยู่
อ่ะถามดิให้ไปรับเหรอ
ฮะ
ถึงแต่วันในนี้แล้วถึง
เบิ่งอยู่ยูทูบอ่ะ
อ่าเพราะว่าเฮา
เป็นหยังหรอกเมื่อแล้ว
ถึงแต่วันเสาร์แล้ว
สบายใจสุขใจ
เออ
ถามให้ไปรับเปล่า
ดีใจนำ
ให้ไปฮับอยู่บ่อ้ายมึงวะ
บ้า
ถ้าจะให้ไปฮับก็จะได้เสียค่าน้ำมันย้อนกลับไปอีกแล้วจากสกล
<laughs> คำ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 ค่ะ ทุกคนคำคำนะคะ พี่ชายลุงพลนะคะโทรมาให้ให้พี่ใหญ่เนาะให้
อืม นี่แต่ละไรสดอยู่
ที่
ให้พี่ถาวรนะคะไปรับนะคะ
ขึ้นวันที่แปดอะนะตีห้าประมาณตีห้ามันขึ้นวันที่แปด
อ่า อ่า
อืม
ฮัลละมาพอกันบุละ
โอ้เมื่อหอดเบิ่งใน YouTube โอ้ YouTube นางแหม่มก็ไปป้าอ่อนเนาะ
ตัวน่ะ
อ่า
ได้เบิ่งอยู่
เพิ่นเห็น
อืม
อ่า
ขอบคุณนะคะคุณเอฟซีฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะเนี่ยนะคะ
ก็เลยโทรมากวนบ่
ดอก
อ่าเนี่ย
บ้านบ้าน
เอาถ่ายรูปให้เราเบิ่งดูเนี่ยกำลัง
ถึงแต่วันเสาร์แล้ว
บ้านบ้าน
กำลังจัด
จะถ่ายไปพูดแค่ว่าให้เบิ่งบ่
เออ เอ้าระวังไว้ซั่น
เดี๋ยวได้แป๊บนึงคนลงคลิปกัน
นี่แหละไอ้จิ